เวลา สิบหกนาฬิกาสามนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จออกแทนพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ณ วังเทเวศ ทรงประกอบพิธีบวงสรวงเนื่องในเทศกาลตรุษจีน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้ทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนที่หอพระ พร้อมกับทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนที่หอพระบ้านหม่อมหลวงสราลีกิติยากร แล้วเสด็จไปยังศาลพระภูมิ ทรงผูกผ้าสีชมพู ทรงคล้องพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะ ทรงคมแล้วทรงเผากระดาษเงินกระดาษทอง ทรงจุดประทัด จากนั้นเสด็จไปยังโต๊ะเครื่องสังเวย หน้าพระตำหนัก ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดเทียนแดง และทรงจุดธูปหาง ปักที่เครื่องสังเวย ทรงกราบแล้วทรงเผากระดาษเงินกระดาษทอง และทรงจุดประทัด วันตรุษจีนเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน มีการประกอบพิธีตามประเพณีเพื่อสักการะเทพเจ้า และอุทิศแด่บรรพบุรุษเพื่อความเป็นสิริมงคล ตลอดจนขอพรให้พืชผลทางการเกษตรงอกงาม ค้าขายรุ่งเรือง มีการถือปฏิบัติ สาม วัน คือวันจ่ายหรือก่อนวันสิ้นปี นิยมซื้ออาหารคาวหวาน ขนมมงคล ผลไม้และเครื่องเซ่นไหว้ ซึ่งล้วนมีความหมายเป็นสิริมงคลวันไหว้หรือวันสิ้นปี มีการไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษเพื่อแสดงความกตัญญู และวันขึ้นปีใหม่หรือวันเที่ยว นิยมปฏิบัติแต่สิ่งดีงามเพื่อความเป็นสิริมงคล